สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบ
มาเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ย
แม่นสบายดียามเช้าๆพี่น้อง เด็กๆจักไปหาอยู่หากินทางใดเลยพี่น้องเอ้ยเสียมกับของบ่อยู่มื้อนี้บ่ดาวเพิ่นสิมาทำเมนู
ป่นจุดจี
ป่นจุดจี่แต่ป่นแบบแห้งว่าซั่นเฮ็ดแบบแห้งๆที่เฮาไปเยี่ยงมาเมื่อคืนนี่แหละจ้าพี่น้องเฮาก็สิมาทำอาหารกินกำลังกะเตรียมมื้อเช้านี้เฮามาเฮาก็มาซื้ออันนี้พี่น้องเอ้ยซื้อข้าวจี่หวานอยู่ตลาดน้อยตลาดพุ่มพวงหั้นนะพี่น้องเอ้ยตะกี้ได้หลายกว่านี้รู้สึกว่า
ลดลง
ทีนี้เขาก็ลดลงอีกชิ้นหนึ่งข้าวจี่หวาน ต้องเบิ่งให้ดีๆพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวจี่หวาน อันนี้ถุงละ5,000กีบเนาะน้องเนยน้องหลีบ
ถุงละ10 บาท
10 บาท อันนี้คืออีหยังเนาะอันนี้คือส้มผักจ้าพี่น้อง ส้มผักถุงละ5,000กีบอันนี้5,000กีบพี่น้องก็10 บาทคือกันเนาะบอกเลย10 บาท
10 บาทแล้วซุมื้อ
<coughs> 100เนี่ยต่อเท่าไดละบัดนี้
แถวบ้านเท่าไหร่40
เดี๋ยวนี้47แล้วเนาะเรทเงินกะขึ้นขึ้นลงลงมีแต่ขึ้นนะเนาะมีแต่ขึ้นหนา กำลังตำพี่น้องตำนี่แหละเฮาขัวมาเมื่อคืนนี่ได้หลายเติบได้พี่น้องข้อยก็ไปเล่นจุดจีมากก็ได้บักหลายนะแซ่บแซ่บมันมันตั๊กแตนน้องเนยตำให้มันเข้ากันเรากำลังสิปรุงเนี่ยได้ยินเสียงอยู่เนาะแว่วๆอยู่แถวแคมๆห้องนี่แหละเด็กๆอ่ะชิมดูเจ้าพอดีบ่ปรุงแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมันก็จะออกมุนๆแต่คือป่นนี่แหละแต่ว่าป่นแบบสนิทแห้งก็แซ่บคือกันนัวพี่น้องเข้มข้นกว่าเป็นน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อจ้ากินนำกันพากันมาแต่ไสเนาะสองสาวเพิ่นนี่น้องเนยน้องหลีบมาแล้วพี่น้องผู้ถือของกับถือเสียม เอาไปหากุจิโร่ใส่อีกแล้วเสือตัวนี้นะ นั่งมักใส่คือยัง
เนี่ยกิโลห้า
ป้าดอันนี้เฮ็ดน้องหลีดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยกิโลห้า
ป้าดน้องเนย จิโร่น้องเนยพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆดาวพอดีมาแหละมือแรงเนยกวนมาเพิ่มอีกด้วยมันนำสีตำแจ่วกิน พอดีคือเห็ดน้องหลีดไปหามือเช้า ไปหาทางใด กลช่วยน้องอยู่บ่จิโร่ น้องกลผู้เดียว โอ้เก่งเฮงน้องเนย
ไปหาเฮ็ดกับว่าได้กวนได้เห็นควายจิหลอก
อาหารเนาะพี่น้องจ้ะหมกหน่อไม้ต่อด้วยป่นจุจี ก็อันนี้ หมกหน่อไม้ เมื่อยบ่น้องเนย
ซอยพี่น้อง
เอาเด็กๆ
กินข้าวนะจ๊ะพี่น้อง
กินนี่วะค่ะ
กินเลาะกินยังกันนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงเวลากินแล้วน้องเนย
กินข้าวเช้า
อ่ะไปทางอลีก็ได้ไป อลีก็พอก็ได้
แดดก็ยังร้อนๆอยู่เลยดีเลย
อุ้ย อ้าวเอาวาซานเลยพี่น้องเอ้ย
จังหวะนี้ เดี๋ยวพี่น้องกินข้าว
สบายดีป่ะลุง
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกัน ยังไงเป็นไรไป
นี่ลูกมาอีกไม่ได้ เอาตรงนี้ค่ะ
ตัวหนาของพ่อใส่หมู
หมกสมู ลองเบิ่งกันแซ่บ
ดีมันเลย
มันเด้อพี่น้องเลย
ครับ ฟังดูสิ มานั่งนี่แล้วอ่ะ เมื่อยบ่คนกี่หรอ
ไม่ไหลแบะอยู่ป่ะนะ บ่ส่งดอก บ่ได้ไหล
อืมพาเขาบ่
เจ้าของเขาไปสิเบิดละ
จะมาแล้ว มาเกี่ยวมันเขาสวนกับสวนหมูเลยเนาะ
เขาช่วยมันคือข้าวเบิดย่างเลย
ไม่ไหวไงโม่มันจะลงตะกร้าเลย
อย่างนี้
เอาโม่ไปไรอ่ะ
เขาแม่มไปหาเห็ดบ่ไปนำกันนี่
เข้าไปก่อนบ่
ให้เงินของเขา
คำเขามาโหใช่บอก
ข้อยก็ยังงงอยู่ กำนิดหน่อยนะลูก เอาจะไปลุงตกใจ น้ำพริกค่ะ
ให้เอามาแต่เยี่ยม
อืม
เฮ้ยคุณ เนี่ยบอกทำไม
อืมกินเลย
อันนี้คือเสียม
บ่มีนะน้ำใส่กระเทียม
น่ะดีดแซ่บบอกแล้วนะ แซ่บอยู่แล้ว
ลูกกูเลยบอกกินพร้อม กูบ่มักคุณ
แค่รู้แต่เขามัน
อืม
อืม
สองหมูกูกินผู้เดียวกูดิได้กูไม่เคยกินนะ
เขามุกคนกามุกจึกจ้ะ เมื่อคืนนี้นะพ่อ สองมุกอ่ะ
อืม
เมื่อคืนนี้สองมุกกันนะ
แต่ว่า
กินบ่เลยตัวมาม่า
เขาก็มีเออเกิดใจมันทำนะกับฮะ คนละพันเลย
มันจุบอยู่บ่มาม่าเปลือกห่อ
พันเจ็ด
เอาเข้าข้าง ว่าเนี่ยกินไปกินไปแสบน้องปลาลุงนะ
อ่าอ่า อ่ากินมาม่า เป็นว่าเอานะ
อืม เป็นน้ำลวกให้
อืม
ข้ออลีอลีก็บอกมาว่า บอกว่าอลีแล้วมีบ้านเลยแล้ว
ไม่รู้
เขาช่วยลงพริกห่อเบิดเลย
อืม
คุณชมมาดู
มันกินไวๆแบบเข้าใจนะ
ตีว่ามันด้วยอย่างก็ อืม เมื่อยกับหิวข่าววันเมื่อยกะ แล้วพี่โจ๊กหายบ้างเรื่องแม่น้ำโจ๊กหาย มือยัง ไปกดจีรออะไรอย่างเงี้ย
นี่มันก็มีแบบว่า กินแบบว่า
อืม
เรื่องว่าก็บ่คือค่ะ
บอกหวานมากบ่
อืม
ข้าวจีหวาน เอ้ยกินอยู่บ่ข้าวจีหวาน กินบ่ อืมแบบ
เนี่ย
มันน่ามากินแบบไหนอ่ะ กินแล้วต้องดำหน้าซอยเลย นี่ ถ้าบ่ดำซอยเลยเห็นหายเลยได้
มาคนนี้
ไม่เขานี่
ก็เลยมาคนนี้
กินบ่ปันกันเลยเนาะ
มาปั้นพ่อไหม
อืม กินน้ำน้อย
อ่ะตอนกินแล้วมันเงยทีเดียว
มึงเข้าแล้วมั้ง
เดี๋ยวกินเลยกินเลยเดี๋ยวว่ะ
เป็นเขาคนนั้นจะหยาน แป๊บนึงสมองกินบางเงินเงินแสบแล้ว แล้วกินมันไม่เลย อยู่เผากินหลายคอยกินยังกินคุลุคุลุนนะ คอยยัง
ค่อยบ่เคยกินเลย
แข็งได้แบบนี้
น้ำน้
กินหนักครับเพชร ก็ตอนที่
ยังเรียกกินข้าวข่าวทำไง
คือตั้งนาน
ชิมมันนี้เลย
อันนี้แซ่บตัวมุกใส่หมูเห็นบ่
นั่นก็ อะไรให้กินลูกได้วะ
มันหายไปจากคุณตาคือเปียคุณตาเงาเงาเลย
ส่วนอ่ะ
อืม
ไปสองคนนี่ไปหาเห็ดทางสุดกิโลหรอ
บอกพ่อมาไปกันที่เดียว
ทางไหน
ไปให้มันละละละฉันเข้ากัน เราไปให้ตรงนั้นก็บอกไป
เฮ็ด
น้องเล็ก
แซ่บไปเลย
แค่
อืมแซ่บแซ่บเลย
ฮะ
แซ่บแซ่บเลยหวานหวาน
คือเป็นไร
มันบ่ต้องให้นมมันแซ่บอยู่แล้วแล้ว
ไข่นุ่ม
มันไม่ได้โตมันนี่แหละนะ
ฮะ ก็ ค่ะ ไม่น่าอื่น
กินข้าวบดจังว้าว
เป็นไรก็กินเลยล่ะ กินเงยผุดเดียวแล้วคือว่าเนาะ พออิ่มนะ
สบายป่าลุงบ๊ายบาย
โอ้ยกินตาหิวเห็นเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาโซไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้เนื้อยาน้ำลังบาดนี้ยังจกอยู่พี่น้องเอ้ย หิวกินไว้ไงกว่าอลีดแล้วบาดนี้